แต่พี่น้อง พี่น้องเหลียวบ่เห็นดอกเนาะค่ะเนาะ พี้ มันอยู่ทางพี้ ไม้มันบัง มันขาใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ ขามันใหญ่อยู่ เดี๋ยวมันจะมาเบิ่งทางพี้ นี่ค่ะพี่น้อง มันเกิดทางห่างค่ะพี่น้อง แต่มันทางขาใหญ่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยาวถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดยา เห็ดยาฆ่าเชื้อค่ะ เบิร์ก pfifferling ค่ะพี่น้อง พุ้นค่ะทางเทิง มันยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง รสชาติมันสิขมค่ะ รสชาติขม ต้มผสมกับกาแฟนี่ ดีหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกมันยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่อนๆ ดอกอ่อนๆ นี่เอาไปแกงจืดได้เด้อค่ะ เอาไปแกงจืดได้ค่ะ อ่อนๆ รุ่นจังซี่ค่ะ ไปแกงจืดแซ่บค่ะพี่น้อง ไปแกงจืดหมูสับเนาะ ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เอาดอกค่ะ บ่ทันได้เอาดอก ถ้ามันใหญ่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่รู้ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงเขาเจ้ายิงปืน สงสัยเขาเจ้าล่าสัตว์อีกแล้วค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สิหาเอาอยู่เลาะนำข้างๆ ทางกันเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกมันยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าขาอวบดีๆ ค่ะ เก็บคือเก่าค่ะพี่น้อง ย้านบ่ได้ หมานๆ ไว้ก่อน นี่ค่ะ โอ้ย เสียดายได้ดอกนี้ ส่วนเห็ดตัวนี้เนาะค่ะเนาะ กินได้เด้อค่ะ เห็ดตัวนี้ก็กินได้ค่ะ รสชาติเพิ่นก็คือกันนั่นล่ะค่ะ กับอันเห็ดดำขาเหลืองตัวนี้เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ดอกน้อยๆ มันกินได้ค่ะ แต่ว่าหังสีหยาบๆ แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> ปีกายยาวกินอยู่ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง มันยังน้อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวยาวพามาเบิ่งทางพี้เนาะค่ะ มันปีนี้ออกบ่หลายค่ะ ปกติปีกายนี่ออกหลายแฮงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ มันทันได้ใหญ่ค่ะ มื้อนี้เห็นแดดออกก็เลยมา นี่ค่ะ ดอกเห็ด เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เลือกเอาก็พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวเหลียวหาอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ ทางพุ้นค่ะ เดี๋ยวยาวพาอ้อมไปทางพุ้นก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ ออกบ่หลายคือปีกายค่ะ ปีกายนี่ออกหลายคักค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็สิทยอยเก็บเลือกเอาซะก่อนค่ะ นี่ค่ะ ออกบ่ถี่กันจัดเนาะค่ะเนาะ ออกบ่หลาย เบิ่งดอกนี่ค่ะ แต่ว่าขาเพิ่นยาวเด้ค่ะพี่น้องพุ้นน่ะ หม่องที่มันเกิดนำมอส ดอกน้อยๆ จังซี่ค่ะ ขายาวค่ะพี่น้อง จ้า เดี๋ยวยาวหาเบิ่งอีกสักก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยาวสิถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง จุ่มนี่ จุ่มนี่ดอกบ่งามปานใดค่ะ แต่ก็สิเก็บเอาซะก่อน โอ้ เบิ่งแหน่ค่ะ มันกรอบ นี่ค่ะ เบิ่งแหน่น้อยๆ หนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เก็บตากแดดไว้กะต่าหนึ่งกะได้บ่หลายเด้อค่ะพี่น้อง หย่อมเดียวเด้อค่ะนี่ เขาเจ้ายิงสัตว์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าล่าสัตว์จ้ะพี่น้อง ได้ยินเสียงตะปืนดังโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่สามสี่นัดล่ะ ดอกที่มันอยู่ผู้เดียวผัดงามค่ะพี่น้อง ดอกที่มันอยู่ผู้เดียวงามค่ะ ไปต่อจ้า จ้ะพี่น้อง มันยังบ่ทันได้หลาย มันยังบ่ทันได้ใหญ่ มันลี้อยู่ในมอสค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เอาบ่ได้แล้วนี่เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกมัน นี่ค่ะพี่น้อง ทางพี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวหาเล็มดอกใหญ่ๆ ก่อนเด้อค่ะ พ้อหลายๆ ยาวค่อยสิถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ป่ามันก็เป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะ มอสหลายๆ พ้อกัน พ้อหลายๆ ก่อนเด้อค่ะ ไปต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกเพิ่นยังน้อยเนาะ นี่ ทางพี้ดอกใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่มันบ่งาม หัก เอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาหม่องนี้ก่อน ถุงมือก็เอามาได้ค่ะพี่น้อง หังย้านเก็บบ่ถนัด โอ้ย เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย มาทั้งกอเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามเนาะ แต่ว่าบ่งามเท่าปีกาย <laughs> แต่ว่าก็พอได้เก็บค่ะพี่น้องเนาะ ดีกว่าบ่ได้เก็บเลยเด้นี่ นี่ค่ะ วางไว้ซะก่อน นี่ค่ะ ทั้งพี้ค่ะพี่น้อง ฝรั่งเขาเจ้าเก็บ เขาเจ้าเสียแต่ดอกมันได้ค่ะ เขาเจ้าบ่ได้เอาได้ต้นมัน ขามัน โอ้ย มุ่นบ่เนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง กองไว้ซะก่อน อู้ ได้ขายาวอยู่ค่ะ นี่ เอายากแน่จักหน่อย เพราะว่ามันถืกฝนแล้วมันกรอบ ทั้งอากาศเย็นเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัดตีนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ นี่ค่ะ เสียงค่อยโพดบ่ค่ะพี่น้อง เสียงค่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เว้าแฮงบ่ได้ <laughs> เป็นกอๆ เลย มา โอ้ย ได้แต่ขา สีเคิงก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดสีม่วงก็กินได้เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ กินได้คือกันค่ะ ปีกายยายก็กินอยู่ค่ะ แต่ปีนี้ยังบ่ทันได้กิน บ่อยากค่ะ มันหยาบ ผัด อันนี้อะผัดแซ่บ ผัดสดๆ น่ะแซ่บ เก็บยากง่ายก็คล้ายๆ กันกับเห็ดปวกไก่น้อยล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ มันตายแดด <laughs> ค่ะ ไปต่อจ้า นี่จ้า ขาใหญ่ๆ อวบๆ นี่ค่ะ ที่มันเกิดนำมอด ขามันสิใหญ่ แต่ว่ามันห่างๆ อยู่ อยู่ห่างๆ ค่ะพี่น้อง คันมันอยู่ถี่หลายขามันก็สิบ่อวบ คือจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ขาอวบๆ เหลืองๆ ขาวๆ โอ้ย เหลืองๆ เป็นตาแซ่บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ งามงาม สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เดี๋ยวยาวพาไปหม่องทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตัดตีนซะก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ยงาม อากาศหนาวเด้อค่ะพี่น้อง อากาศฝนตกเมื่อคืนนี้หนาวค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีแดด แต่ว่าก็หนาวคือเก่าค่ะพี่น้อง โทษหลายๆ จ้ะ <laughs> กะต่าตำกล้อง อันมื้อนี้เอากะต่าใหญ่มา เพราะว่าอันกะต่าน้อยๆ มันห่างค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดอันนี้แล้วมันหลุด มันอันนั้นออก นี่ค่ะพี่น้อง ดอกงามคักค่ะ อ้วนๆ อวบๆ เลย ขาอ้วนมากเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนค่ะ คิดว่าปีนี้สิบ่ได้เก็บซ้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวยาวพามาเบิ่งทางพี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เออ โอ้ตาย มันกะหกแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหม่องยาวอยู่นี่ คันว่าบ่หกกะดอกเห็ดบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง เป็นแปน เป็นแปนมันกะบ่ค่อยมีเห็ดดอกใหญ่ นี่ค่ะพี่น้อง คันว่ามันหกมันก็สิเป็นดอกใหญ่ๆ จังซี่ค่ะ ก็สิตัดอันนี้ออกซะก่อน เกะกะ <laughs> เกะกะ มีดก็บ่ค่อยคมปานใด ลืมลับค่ะ ได้จกเอาค่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้ จกเอาอยู่ในมอดพุ้น เบิ่งค่ะ <laughs> ดอกเห็ด นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ พี่น้องจ้า งามงาม งามคักค่ะ นี่ หม่องนี้ก็มีค่ะน้อยๆ เก็บเห็ดอันนี้ต้องใจเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ เก็บไวบ่ได้ กรอบ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เป็นน้ำแข็งล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิพาพี่น้องเก็บเห็ดน้ำแข็งเด้อค่ะ บัดทีนี้ บ่รู้ว่ามันสิใหญ่ทันก่อนเป็นน้ำแข็งบ่ค่ะ ซุมเกิดใหม่ เพราะว่าปีนี้เห็ดออกหล้าแฮงค่ะ ปีที่แล้วนี่เห็ดน้ำแข็งยังมีดอกเฒ่าหลาย ดอกมีแต่ดอกเฒ่าๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ ได้ละจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งค่ะ ใส่กะต่า นี่จ้ะพี่น้อง หม่องหั้นเก็บเอาหม่องในป่าอันเหอะไม้ค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เลยว่าถ่ายหม่องแปนๆ ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังน้อยๆ อยู่ค่ะพี่น้อง หลายอยู่ น้อยๆ หลายๆ หม่องใดที่มันบ่มีมอสหลายดอกมันก็สิบ่ขายาวขาอวบค่ะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าใช้ได้เด้ค่ะพี่น้องนี่ ขาอวบอยู่ค่ะ นี่ก็ได้ แต่ว่าขามันบ่ยาวเนาะ ทั้งมัน บางหันมันขาดช่วง มันก็เลยใหญ่บ่เต็มที่เนาะ ฝรั่งเขาเจ้าเก็บกิน เขาเจ้าสิเอาแต่ดอกมันเด้อค่ะ เขาเจ้าบ่เอาเด้อขามัน นี่ค่ะพี่น้อง ก็เลยสิพากะต่าขวม มีดอกหนึ่งค่ะอยู่นี่ <laughs> แต่ว่าหังดอกใหญ่เติบล่ะ ไปต่อจ้า เห็นนำบ่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆหลายๆค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกน้อยๆ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อวบๆ ได้เลือกเอาค่ะพี่น้อง มันอันนั้น มันทันได้ใหญ่ นี่ค่ะ หน้าไม้กะบังเนาะ มันหก นี่จ้ะพี่น้อง หน้าไม้ก็ได้ นี่ อากาศหนาวค่ะพี่น้อง มือเย็น หนาวหนาวหนาวมือ ดอกน้อยมันหลายมากเลยค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆมันน่ะ อันนี้เป็นดอกอันที่มันอันนั้นตะเกา นี่จ้า ไปต่อจ้ะพี่น้อง